คุณเคยได้ยินไหม ว่าใต้ลำน้ำโขงที่ดูสงบนิ่งนั้น มีดวงตาคู่หนึ่ง คอยเฝ้ามองมนุษย์อยู่ทุกคืนเดือนเพ็ญ ชายหาปลาธรรมดาคนหนึ่ง กล้าทอดแหในวังน้ำต้องห้าม และสิ่งที่โผล่ขึ้นมา ไม่ใช่ปลา แต่คือแม่นาคี ผู้พิทักษ์สายน้ำ เมื่อความโลภปะทะกับความพอเพียง ใครจะเป็นผู้รอด และใครจะถูกสายน้ำตัดสิน นี่คือตำนานลี้ลับแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ที่ชาวบ้านไม่กล้าเอ่ยชื่อในคืนเดือนดับ พร้อมหรือยัง ไปฟังตำนานแม่นาคีกับชายหาปลา เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณมองสายน้ำไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขง ณ ดินแดนลุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขง มีเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ว่าใต้สายน้ำที่ดูสงบนิ่งนั้น แท้จริงแล้วมีอำนาจลี้ลับซ่อนอยู่ ชาวบ้านเรียกขานผู้ปกปักรักษาสายน้ำว่า แม่นาคี ผู้เป็นพญานาคีแห่งบาดาล ว่ากันว่าท่านเคยปรากฏกายให้มนุษย์เห็นทั้งในยามน้ำหลากและยามจันทร์เต็มดวง หมู่บ้านนั้นชื่อบ้านดอนแก้ว ตั้งอยู่ไม่ไกลจากนครพนม บ้านเรือนสร้างด้วยไม้ยกพื้นสูง หลังคามุงจาก ผู้คนดำรงชีพด้วยการทำนาและหาปลา ทุกเช้าจะเห็นเรือหาปลาลำเล็กๆ ลอยเรียงรายเหนือผิวน้ำที่ปกคลุมด้วยหมอกขาวบาง ในหมู่บ้านนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อคำสิง เขาเป็นชายหาปลาผู้ขยันขันแข็ง รูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำจากแสงแดด ดวงตาคมเข้มเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คำสิงสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็ก เขาเติบโตมากับตาแก่ผู้เฒ่าที่สอนวิชาหาปลาและสอนให้เคารพสายน้ำ อย่าลบหลู่แม่น้ำโขง ตาแก่เคยบอก ใต้สายน้ำนี้มีผู้ปกครองอยู่ หากเรารู้จักเคารพ เราจะมีปลากินไม่ขาด คำสิงเชื่อคำสอนนั้นเสมอ ทุกครั้งก่อนออกเรือ เขาจะพนมมือไหว้แม่น้ำ ขอให้ได้ปลาพอเลี้ยงชีพ และไม่เคยจับปลาเกินความจำเป็น เขาไม่เคยใช้เครื่องมือผิดวิธี ไม่เคยวางยาหรือทำลายล้างเหมือนบางคนในหมู่บ้านที่เริ่มเห็นแก่ได้ คืนหนึ่ง ในคืนเดือนเพ็ญ แสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำเป็นประกายระยิบระยับ คำสิงยังไม่กลับบ้าน เขาพายเรือออกไปไกลกว่าทุกครั้ง เพราะได้ยินข่าวว่าบริเวณวังน้ำลึกใกล้แก่งหิน มีปลาตัวใหญ่ชุกชุม วังน้ำนั้นชาวบ้านเรียกว่าวังพญา เพราะเชื่อกันว่าเป็นประตูสู่เมืองบาดาล ลมพัดเย็นผิดปกติ แม้เป็นฤดูร้อน เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆดังคล้ายเสียงกระซิบ คำสิงทอดแหลงไปอย่างระมัดระวัง ไม่นานนัก แหของเขาก็ตึงหนักราวกับเกี่ยวสิ่งมหึมา ปลาบึกแน่ๆ เขาพึมพำ หัวใจเต้นแรง เขาออกแรงดึงแหเต็มกำลัง แต่ยิ่งดึงน้ำยิ่งหมุนวนเป็นวงกว้างคล้ายมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ ทันใดนั้น ผืนน้ำก็แตกกระจาย แสงสีเขียวมรกตเรืองรองขึ้นมาจากเบื้องล่าง สิ่งที่โผล่ขึ้นมามิใช่ปลา หากแต่เป็นลำตัวงดงามของนาคี เกล็ดสีเขียวประกายทองสะท้อนแสงจันทร์ ดวงตาใหญ่สุกใสราวอัญมณี นางแปลงกายเป็นหญิงสาวในชั่วพริบตา ผมยาวดำขลับประดับด้วยมงกุฎรูปพญานาค เครื่องทรงสีเขียวปักลายทองอาราม คำสิงตกตะลึง มือที่จับเชือกแหสั่นระริก เขารีบพนมมือก้มศีรษะ ขอขมา ข้าไม่รู้ว่ารบกวนท่าน หญิงสาวมองเขาด้วยสายตาเย็นสงบ เจ้าคือผู้ใด เหตุใดจึงกล้าทอดแหเหนือวังพญา เสียงของนางกังวานดุจระฆังเงิน แต่แฝงอำนาจบางอย่างที่ทำให้คำสิงไม่อาจโกหก เขาตอบตามตรงว่าเป็นเพียงชายหาปลาธรรมดา หาเลี้ยงชีพ ไม่ได้คิดลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นางจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขาราวกับอ่านความคิด จากนั้นจึงกล่าวว่า เราคือแม่นาคี ผู้รักษาสายน้ำแห่งนี้ มนุษย์หลายคนละโมบ จับปลาเกินจำเป็น ทำลายลูกปลา และทำให้น้ำขุ่นมัว แต่เรามองเห็นว่าเจ้าไม่เป็นเช่นนั้น คำสิงยังก้มต่ำ ข้าถูกสอนให้เคารพสายน้ำ ข้าไม่กล้าทำร้ายสิ่งใดเกินความจำเป็น นาคีเงียบไปชั่วครู่ สายลมพัดแรงขึ้น ผิวน้ำรอบเรือเรืองแสงอ่อนๆ นางยกมือขึ้น น้ำในแม่น้ำก่อเป็นเกลียวหมุน ก่อนจะค่อยๆสงบลง เราจะทดสอบเจ้า หากเจ้าผ่านบททดสอบ เราจะประทานพรให้หมู่บ้านของเจ้าอุดมสมบูรณ์ แต่หากเจ้าทรยศต่อคำมั่น น้ำแห่งนี้จะไม่ปราณี คำสิงเงยหน้าขึ้นอย่างกล้าหาญ ข้ายินดีรับการทดสอบ นางยิ้มบางแล้วชี้ไปยังแหที่ยังค้างอยู่ในน้ำ แหค่อยๆคคลายออก ปลาตัวใหญ่หลายตัวว่ายหนีไปอย่างปลอดภัย ตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะหาปลาได้เพียงวันละพอเลี้ยงชีพเท่านั้น วันใดเจ้าจับปลาเกินกว่าที่ครอบครัวเจ้ากินได้ เมื่อนั้นคำมั่นจะสิ้นสุด คำสิงรับปากโดยไม่ลังเล เขารู้ว่าการมีพอเพียงย่อมดีกว่าความโลภ ทันใดนั้น แม่นาคีแปลเปลี่ยนร่างกลับเป็นนาคีงดงาม แล้วจมหายลงสู่สายน้ำ เหลือแต่คลื่นเล็กๆ และแสงสีเขียวที่ค่อยๆเลือนหายไป คำสิงพายเรือกลับบ้านด้วยหัวใจสั่นไหว เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่พบคือความฝันหรือความจริง แต่รุ่งเช้าเมื่อเขาออกเรืออีกครั้ง เขาทอดแหเพียงครั้งเดียว ก็ได้ปลาพอดีกับจำนวนคนในบ้านอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มากไม่น้อย ข่าวลือแพร่ไปทั่วบ้านดอนแก้ว ชาวบ้านเริ่มสังเกตว่าบริเวณวังพญานั้นไม่มีใครจับปลาได้มากเกินควร หากใครพยายามโลภมาก มักจะเกิดเหตุให้แหขาดหรือเรือคว่ำอย่างประหลาด บางคนเริ่มพูดถึงแม่นาคี บางคนหัวเราะเยาะว่าเป็นเพียงเรื่องงมงาย แต่คำสิงไม่พูดอะไร เขาเพียงทำตามคำมั่นทุกวัน หลายสัปดาห์ผ่านไป หมู่บ้านเริ่มมีปลาชุกชุมมากขึ้น น้ำใสสะอาดกว่าที่เคย เด็กๆสามารถลงเล่นน้ำโดยไม่หวาดกลัว ผู้เฒ่าผู้แก่พนมมือไหว้แม่น้ำทุกเช้า แต่ในเงามืดของความอุดมสมบูรณ์นั้น มีชายอีกคนหนึ่งชื่อพรหมมา เขาเป็นพ่อค้าปลาที่ละโมบ เห็นคำสิงได้ปลาเสมอ ก็คิดว่าอีกฝ่ายต้องรู้เคล็ดลับบางอย่าง คืนหนึ่ง พรหมมาแอบติดตามคำสิงไปยังวังพญา เขาซ่อนเรืออยู่หลังโขดหิน คอยมองดูด้วยสายตาเจ้าเล่ห์ คืนนั้นเป็นคืนเดือนดับ ฟ้ามืดสนิทไม่มีแสงจันทร์ คำสิงทอดแหเพียงครั้งเดียว ตามเคย และได้ปลาพอดี เขารีบพายเรือกลับบ้านโดยไม่รู้ตัวว่ามีคนเฝ้ามอง พรหมมายิ้มเยาะ แค่ทอดแหครั้งเดียวก็ได้ปลาเต็มลำ ต้องมีของดีแน่ หลังคำสิงจากไป พรหมมาก็พายเรือเข้าไปกลางวังพญา เขาหัวเราะเบาๆ ก่อนจะทอดแหลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่สนใจคำเตือนใดๆ น้ำเริ่มกระเพื่อมแรงขึ้น ลมพัดกรู คลื่นซัดเรือโคลงเคลง แต่พรหมมายังไม่หยุด เขาตะโกนท้าทายว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาสิ ข้าจะเอาปลาให้หมดวัง ทันใดนั้น ผืนน้ำเบื้องล่างก็ส่องสว่างสีเขียวเข้มกว่าเดิม เสียงกำรามต่ำลึกดังก้องไปทั่ววังพญา ราวกับเสียงสะท้อนจากใต้พิภพ และในความมืดนั้น ดวงตาคู่หนึ่งค่อยๆเปิดขึ้นใต้ผิวน้ำ ดวงตาคู่มหึมาที่เปิดขึ้นใต้ผิวน้ำนั้น เปล่งแสงสีเขียวเรืองรองราวมรกตในความมืด พรหมมาชะงักไปชั่วขณะ แต่ความโลภที่ครอบงำหัวใจทำให้เขาไม่ยอมถอย แค่แสงหลอกตา เขาพึมพำก่อนจะดึงแหขึ้นอย่างแรง ทันใดนั้น น้ำทั้งวังก็ปั่นป่วนราวถูกกวนด้วยพายุใต้น้ำ กระแสน้ำหมุนวนรอบเรือของเขาอย่างรวดเร็ว จนไม้พายหลุดจากมือ พรหมมาตกใจสุดขีด พยายามเกาะขอบเรือไว้แน่น เสียงกังวานดังขึ้นจากสายน้ำ มนุษย์ผู้ละโมบ เจ้าไม่ฟังคำเตือน ร่างงดงามของแม่นาคีปรากฏขึ้นเหนือผิวน้ำอีกครั้ง คราวนี้มิใช่เพียงหญิงสาว หากครึ่งหนึ่งเป็นนาคี ครึ่งหนึ่งเป็นเทพนารี เกล็ดสีเขียวเข้มสะท้อนแสงฟ้าผ่า ดวงตาเย็นเยียบ พรหมมาหน้าซีดเผือด แต่ยังดื้อรั้น ข้าเพียงหาปลา แม่น้ำไม่ใช่ของเจ้า คำพูดนั้นทำให้ผืนน้ำสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง คลื่นซัดเรือจนเกือบคว่ำ แม่นาคีทอดสายตามองเขาอย่างสงสารปนกริ้ว แม่น้ำไม่ใช่ของผู้ใด แต่ผู้ใดที่ใช้มันด้วยความละโมบ ย่อมทำลายสมดุล นางสะบัดหางนาคี น้ำพุ่งสูงราวกับกำแพง พรหมมาถูกกระแสน้ำซัดตกลงไปในวังลึก เสียงร้องของเขาดังแผ่วก่อนจะเงียบหาย เหลือเพียงเรือเปล่าที่หมุนคว้างอยู่กลางกระแส รุ่งเช้า ชาวบ้านพบเรือของพรหมมาลอยเกยตื้น แต่ไม่พบตัวเขาเลย ข่าวการหายตัวไปแพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว บางคนกล่าวว่าเขาจมน้ำตาย บางคนกระซิบว่าถูกลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำสิงได้ยินข่าวก็ใจหาย เขารู้ว่าพรหมมาตามเขาไปยังวังพญา ความรู้สึกผิดแล่นผ่านหัวใจ แม้เขาไม่ได้ชักชวน แต่อีกฝ่ายก็หายไปเพราะความลับที่เกี่ยวข้องกับเขา คืนนั้น คำสิงจึงตัดสินใจพายเรือกลับไปยังวังพญาอีกครั้ง แม้ลมจะพัดแรงและฟ้าครึ้มราวจะเกิดพายุ เขาพนมมือไหว้เหนือผิวน้ำ แม่นาคี หากท่านได้ยิน ข้าขอพบ ผิวน้ำสงบนิ่งอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะปรากฏวงแสงสีเขียวอ่อน แม่นาคีค่อยๆโผล่ขึ้นในร่างหญิงสาว ดวงหน้าของนางดูเศร้ากว่าครั้งก่อน เจ้ามาเพื่อชายผู้นั้นหรือ นางถามเสียงเบา คำสิงก้มหน้า เขาทำผิดจริง แต่ข้าขอเมตตาเถิด เขามีแม่ชราที่รออยู่ แม่นาคีมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา เห็นความจริงใจที่ไม่เสแสร้ง สายน้ำรอบเรือเริ่มหมุนวนช้าๆ แม่นาคีกล่าวว่า เราไม่ได้ฆ่าชีวิตเขา เรากักเขาไว้ในถ้ำบาดาล เพื่อให้เขาได้เห็นผลของความละโมบ คำสิงเงยหน้าขึ้นด้วยความหง ข้าจะทำอย่างไรให้เขากลับมาได้ แม่นาคีชี้ไปยังวังน้ำลึก เจ้าต้องลงไป คำตอบนั้นทำให้หัวใจของคำสิงเต้นแรง วังพญานั้นลึกและเชี่ยกราก ไม่มีมนุษย์คนใดเคยดำลงไปแล้วกลับขึ้นมาได้ หากเจ้ากล้าพอ เราจะเปิดทางให้ แต่เจ้าต้องจำไว้ สิ่งที่เห็นในบาดาลจะทดสอบจิตใจเจ้า หากเจ้าหวั่นไหว เจ้าอาจไม่หวนคืน คำสิงสูดลมหายใจลึก เขานึกถึงแม่ชราของพรหมมา นึกถึงคำสอนของตาแก่ และนึกถึงคำมั่นที่ให้ไว้กับสายน้ำ ข้ายอม แม่นาคียกมือขึ้น น้ำแยกออกเป็นทาง เผยให้เห็นบันไดแก้วใสทอดลงสู่ความลึกอันมืดมิด แสงสีเขียวส่องนำทางอย่างนุ่มนวล คำสิงผูกเรือไว้กับโขดหิน แล้วก้าวลงไปทีละขั้น ความเย็นของน้ำไม่กัดผิวอย่างที่คิด กลับอ่อนโยนราวกับอ้อมกอด เมื่อเขาลงลึกขึ้น เสียงโลกเบื้องบนค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความเงียบและแสงเรืองรอง เบื้องล่างปรากฏนครบาดาลอันงดงาม ปราสาทแก้วตั้งตระหง่าน เสานาคเลื้อยพันรอบยอดสูง ปลานานาชนิดว่ายผ่านอย่างสงบ พื้นทรายขาวสะอาดราวไม่ใช่โลกมนุษย์ แต่ว่าในมุมหนึ่งของนครนั้นมีถ้ำหินมืดทึบ แสงส่องเข้าไปไม่ถึง คำสิงได้ยินเสียงคร่ำครวญเบาๆ เขารีบเดินเข้าไป ภายในถ้ำพรหมมานั่งกอดเข่า ดวงหน้าซูบซีด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อเห็นคำสิง เขาร้องไห้ออกมา ข้าผิดไปแล้ว ข้าเห็นแล้วว่าความละโมบทำให้ข้าตาบอด รอบตัวพรหมมาปรากฏภาพลวงตา เป็นภาพปลาตัวเล็กๆถูกจับตาย น้ำขุ่นตรัง เด็กๆไม่มีปลาให้กิน ภาพเหล่านั้นวนซ้ำไม่หยุด เสียงของแม่นาคีดังก้องในถ้ำ นี่คือผลของการไม่รู้พอ คำสิงเดินเข้าไปใกล้เพื่อนบ้าน วางมือบนไหล่เขา เจ้าสำนึกแล้วหรือ พรหมมาพยักหน้าทั้งน้ำตา ข้าสาบานจะไม่ทำร้ายสายน้ำอีก ทันใดนั้น ภาพลวงตารอบตัวพรหมมาเริ่มเลือนหาย โซ่สายน้ำที่ล่ามข้อเท้าพรหมมาแตกออกเป็นละอองแสง แม่นาคีปรากฏกายอีกครั้งในถ้ำ แววตาของนางอ่อนลง เพราะเจ้าคำสิงมีเมตตา เราจึงให้โอกาสเขา นางหันไปยังพรหมมา จงจำความมืดนี้ไว้ในใจ หากเจ้ากลับไปทำผิดอีก สายน้ำจะไม่ปราณี พรหมมาก้มกราบแทบพื้นทราย แสงสีเขียวห่อหุ้มทั้งสองคน ก่อนที่คำสิงจะรู้สึกถึงแรงดันเบาๆ พาเขากลับสู่ผิวน้ำอีกครั้ง เมื่อเขาลืมตา ก็พบว่าเขาและพรหมมานอนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยามรุ่งสาง ชาวบ้านที่ออกมาตักน้ำพอดีต่างตกตะลึง รีบช่วยพยุงทั้งสองขึ้น พรหมมากอดแม่ชราของเขาแน่น ร้องไห้สารภาพทุกสิ่ง
นับแต่นั้นพรหมมากลายเป็นคนใหม่ เขาช่วยสอนเด็กๆให้จับปลาอย่างพอเพียง ช่วยดูแลความสะอาดของแม่น้ำ และทุกคืนวันเพ็ญเขาจะจุดธูปเทียนไหว้แม่น้ำด้วยใจสำนึก ส่วนคำสิงแม้ไม่เอ่ยปากเล่าเรื่องบาดาล แต่แววตาของเขาเปลี่ยนไป มีความลึกซึ้งราวกับได้เห็นโลกอีกใบหนึ่ง แต่ว่าแม่นาคีรู้ดีว่า การทดสอบที่แท้จริงยังไม่จบ เพราะเมื่อความอุดมสมบูรณ์กลับคืน ย่อมมีจากถิ่นอื่นได้ยินข่าว และความโลภที่ใหญ่กว่าคนเดียวกำลังจะคืบเข้าสู่หมู่บ้านดอนแก้ว
หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านดอนแก้วกลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิม ปลาในแม่น้ำเพิ่มจำนวน น้ำใสจนเห็นฝูงปลาว่ายเป็นเงาเงินระยิบใต้ผิวน้ำ ชาวบ้านต่างพูดกันว่า เป็นเพราะพรของแม่นาคี และเพราะทุกคนรู้จักพอ คำสิงยังคงหาปลาเพียงเท่าที่จำเป็น พรหมมากลายเป็นคนใหม่ คอยเตือนผู้คนเสมอว่า อย่าทำลายสิ่งที่เลี้ยงเรา แต่ข่าวความอุดมสมบูรณ์นั้นมิได้หยุดอยู่แค่หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง ไม่นานนัก พ่อค้าจากเมืองใหญ่ในนครพนม ก็เริ่มเข้ามาสอบถาม พวกเขาเห็นฝูงปลาชุกชุม และผืนน้ำที่ยังบริสุทธิ์ ต่างคิดถึงกำไรที่อาจได้จากการลากอวนครั้งใหญ่ วันหนึ่ง เรือเหล็กลำโตแล่นเข้ามาในเขตวังพญา เครื่องยนต์คำรามเสียงดัง จนฝูงปลากระเจิง ชาวบ้านพากันแตกตื่น คำสิงรีบพายเรือเข้าไปขวาง ชายในชุดเรียบร้อยยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือ เขาประจาศเสียงดัง เรามีสัญญาซื้อปลาจำนวนมากจากต่างถิ่น แม่น้ำนี้มีทรัพยากรเหลือเฟือ พวกท่านจะได้ขายปลาในราคาดี ชาวบ้านบางคนเริ่มลังเล เงินจำนวนมากเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คำสิงมองไปรอบๆ เห็นแววตาโลเลของผู้คน เขารู้ว่าการทดสอบครั้งใหม่มาถึงแล้ว แม่น้ำนี้มีชีวิต เขาตะโกนตอบ หากท่านลากอวนครั้งเดียว อาจได้มาก แต่ปีหน้าจะเหลืออะไร ชายผู้นั้นหัวเราะ ความเชื่อเรื่องนาคีหรือ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยเงิน ไม่ใช่ตำนาน คำพูดนั้นดังสะท้อนกลางลำน้ำ คล้ายกระทบกับบางสิ่งใต้ผิวน้ำ ลมที่พัดเอื่อยๆ กลับนิ่งสนิทอย่างผิดปกติ คืนนั้น เรือเหล็กไม่ฟังคำเตือน พวกเขาเริ่มลากอวนขนาดใหญ่ครอบคลุมวังพญาทั้งหมด เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องไปทั่วสายน้ำ น้ำเริ่มขุ่นคล้ำจากตะกอนที่ถูกกวนขึ้น คำสิงยืนมองด้วยหัวใจหนักอึ้ง เขาพนมมือแนบอก เอ่ยในใจ หากข้าทำสิ่งใด โปรดชี้ทาง ทันใดนั้น แสงสีเขียวอ่อนเริ่มส่องจากใต้ท้องน้ำ ชาวบ้านบางคนเห็นแล้วร้องอุทาน เสียงเครื่องยนต์เริ่มสะดุด ราวมีสิ่งบางอย่างพันใบพัด ผืนน้ำปั่นป่วนขึ้นอีกครั้ง คลื่นสูงซัดกระแทกเรือเหล็กอย่างแรง อวนที่ลากไว้ขาดสะบั้น ราวถูกของมีคมตัด ชายบนเรือตะโกนโหกเวกด้วยความตกใจ กลางสายน้ำ ร่างมหึมาของพญานาคปรากฏขึ้นครึ่งตัว เกล็ดสีเขียวมรกตสะท้อนแสงฟ้าแลบ ดวงตาเรืองรองจับจ้องไปยังเรือเหล็ก เสียงกังวานดังก้องเหนือสายน้ำ ผู้ใดทำลายสมดุลแห่งสายน้ำ จงรับผลแห่งการกระทำนั้น เสียงนั้นไม่ได้ดังก้องเฉพาะหู แต่สั่นสะเทือนถึงหัวใจของทุกคน ชายบนเรือทรุดลงด้วยความหวาดกลัว เครื่องยนต์ดับสนิท เรือหมุนคว้างกลางกระแสเชี่ยว คำสิงก้าวออกมายืนหัวเรือเล็กของตน เขาพนมมือกราบ แม่นาคี โปรดเมตตา พวกเขายังไม่เข้าใจ ดวงตาแห่งพญานาคหันมามองเขา ความดุดันค่อยๆคคลายลง ร่างมหึมาค่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นหญิงสาวในอาภรณ์สีเขียวเรืองรอง เจ้าคำสิง นางเอ๋ย เจ้าเลือกจะยืนข้างสายน้ำอีกครั้งหรือ ข้าเลือกความพอเพียง เขาตอบหนักแน่น และข้าจะสอนให้พวกเขาเข้าใจ ชายจากเรือเหล็กรีบคุกเข่าลงบนดาดฟ้าเรือ เราจะถอนตัว เราไม่รู้ว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง แม่นาคีทอดสายตาไปยังชาวบ้านทั้งหลาย ความศักดิ์สิทธิ์มิได้อยู่ที่ตัวเรา แต่อยู่ที่หัวใจที่รู้จักพอ หากพวกเจ้าลืมอีก สายน้ำจะไม่อ่อนโยนเช่นนี้ แสงสีเขียวค่อยๆเลือนหาย คลื่นสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ เครื่องยนต์กลับติดขึ้นเอง ราวไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เรือเหล็กลำนั้นรีบแล่นออกไปจากวังพญา โดยไม่หันกลับมาอีกเลย หลังเหตุการณ์คืนนั้น ชาวบ้านดอนแก้วรวมตัวกันตั้งกติกาใหม่ ห้ามใช้อวนใหญ่ ห้ามจับปลาในฤดูวางไข่ และผลัดเวรกันดูแลความสะอาดของแม่น้ำ พรหมมาเป็นคนแรกที่ยกมือสนับสนุน เขาเล่าเรื่องความมืดในถ้ำบาดาลให้ทุกคนฟัง โดยไม่ปิดบัง คำสิงยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เคยอวดอ้างว่าตนเป็นผู้ช่วยหมู่บ้าน เขาเพียงพายเรือยามเช้า พนมมือไหว้แม่น้ำทุกวัน คืนหนึ่ง ในคืนเดือนเพ็ญ เขาพายเรือไปยังวังพญาอีกครั้ง แสงจันทร์ส่องผืนน้ำเป็นทางยาว เงียบสงบและงดงาม ผิวน้ำกระเพื่อมเบาๆ แม่นาคีปรากฏกายในร่างหญิงสาวเช่นเคย รอยยิ้มของนางอบอุ่นกว่าเดิม เจ้าทำได้ดี นางกล่าว สมดุลเริ่มหยั่งรากในใจผู้คนแล้ว คำสิงยิ้มบางๆ ข้าเพียงทำหน้าที่ของมนุษย์คนหนึ่ง แม่นาคีมองเขาเนินนาน ก่อนจะเอื้อมมือแตะผิวน้ำ น้ำตรงหน้าเรืองแสง แล้วเผยภาพอนาคต เด็กๆเล่นน้ำอย่างร่าเริง ปลาแหวกว่ายหนาแน่น ชาวบ้านหัวเราะท่ามกลางความพอเพียง ตราบใดที่หัวใจมนุษย์ยังเคารพสายน้ำ เราจะเฝ้าดูแล แล้วถ้าวันหนึ่งผู้คนลืมเลือนล่ะ คำสิงถามเบาๆ แม่นาคียิ้มอย่างลึกซึ้ง ตำนานจะเตือนพวกเขา ร่างของนางค่อยๆเลือนหายกลับสู่สายน้ำ เหลือเพียงคลื่นเล็กๆ และแสงสีเขียวอ่อนที่จมหายไปกับกระแส ตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของแม่นาคีกับชายหาปลา กลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่บ้านดอนแก้ว ทุกครั้งที่เด็กๆถามว่าทำไมต้องจับปลาอย่างพอเพียง ผู้เฒ่าจะชี้ไปยังสายน้ำแล้วบอกว่า เพราะใต้ผืนน้ำมีผู้เฝ้ามองมิใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อรักษาสมดุล และทุกคืนเดือนเพ็ญหากใครยืนมองผืนน้ำเงียบๆ บางครั้งอาจเห็นประกายสีเขียวแผ่วๆใต้คลื่น ราวกับดวงตาแห่งผู้พิทักษ์ยังคงสว่างอยู่ เพื่อเตือนใจมนุษย์ว่า ความพอเพียงคือพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสายน้ำและชีวิต